ใครที่กำลังมองหาร้านเกม Free Fire ร้านเติมเพชรแต่โคตรจะถูก แล้วปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยไทยไทย ต้องที่นี่เลยเพจพี่เจมส์ลาฟ้าเพจดังระดับแสนคน แต่คนซื้อไม่มีเลย ขายมานาน ขายมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีจนกะหรี่ถามหา แล้วพี่เจมส์เขาก็ยังรับซื้อรหัสราคาร้อนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังอยากซื้อ หรือกำลังคิดจะขายกำลังหาตังค์โดยไม่ต้องไปปล้นธนาคาร แนะนำที่นี่เลย เพจเจมส์ลาฟ้าลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิปคลิป
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมโค้ด S นะครับผมนะคาตานะ S คือวันสุดท้ายแล้วผมจะมาสุ่มนะครับผมนี่ fail อยู่นะแต่ไม่เป็นไรผมหวังว่าขอให้ออกแล้วกันคือ fail ก็คือในที่นี้ผมเติมไป100โค้ดเว้ยเนี่ยผมเติมไป100โค้ดแต่แม่งเข้ามาแค่50คืออันนี้ผมก็เสียค่าโง่เองแหละคือผมไม่รู้เว้ยว่ากล่องจดหมายอะมันตัดแค่50คือสรุปผมเสียฟรีไป49กล่องเย็ดเค เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะ49กล่อง49คูณ2ไปเด็ก็98โค้ด98โค้ดใช่วะกูคิดถูกวะเนี่ยน่าถูกแหละนะครับเนี่ยจดหมายอ่ะโอ้โหมันตันแค่50แล้วผมก็ลองรีเกมออกเข้าใหม่แล้วมันก็ไม่ส่งเข้ามาเว้ยคือแบบเสียฟรีเลยอ่ะเสียค่าโง่ฟรีเลยอะครับจบเลยเสียดายชิบหายเลยแต่ไม่เป็นไรครับผม51กล่องขอให้ออกถ้า S ออกถือว่าคุ้มนะครับก็ผมก็ซื้อ S โค้ด S นะครับผมที่ร้านนี้นะครับเนาะเพจนี้นะครับก็ใครที่สนใจผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็เขาก็รับเติมด้วยนะรับเติมเงินในเกมแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้อะนะครับแต่เนี่ยโคตรถูกเนี่ยดูดิส่งท้าย S โค้ดละ2บาทผมมาจัดเลยนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะมาคุณผู้ชมครับดูสิจะได้ไหม S 51 กล่องขอให้ได้เหอะนะคือถ้าได้คือจบ90ไอ้49 กล่องอะคือปล่อยฟรีได้เลย มาขอหน่อยวะ GM มาสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยปล่อย drop rate เยอะๆหน่อยเถอะ ไปแล้ว10 กล่องแล้วไอ้เหี้ย ยินดีด้วยยินดีด้วยเร็วๆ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 เร็วเดี๋ยวนะก่อนที่ไปเปิดนะครับเดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดูก่อนนะครับผมเนี่ยเปิดไปทั้งหมดเนี่ย40แล้วก็6กล่องเนี่ยมันมีวันที่บอกด้วยนะมัน1มีนาก็วันที่2เนี่ยกล่องวันที่27อีก147กล่องแล้วรอบนี้อีก94กล่องคืออีก6กล่องคือมันแบบโค้ดใช้ไม่ได้นะครับก็เนี่ยได้แค่นี้ตอนแรกผมกะจะเติมสัก100กล่องสรุปแล้วผมใช้ไปประมาณ288กล่องนะครับคือเพื่อนๆใช้ไปกี่กล่องแล้วแล้วยังไม่ได้โค้ด S ไหนมาอวดกันหน่อยนะคอมเมนต์ทิ้งกันไว้หน่อยว่าเปิดกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมส่วนใครดูในเพจนะก็อย่าลืมแปะรูปมาอวดกันด้วยนะผมว่าสุ่มไปทั้งหมดกี่กล่องแล้ววันสุดท้ายนะผมนะ GM อาโตะเพื่อนรัก โอ้ยอาโตะเพื่อนรักกูขอหน่อยเถอะ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ไอ้สัสต้องไม่ออกนะไอ้เหี้ยกูจะลบเกมมึงใจสัส จะออกไหมโอ้ยเหี้ยมันจะหมดแล้ว คุยไม่ได้เหี้ยเกมโคตรไม่เกมแม่งล็อก เย็ดโคกไอ้เหี้ยเลิกไอ้สัตว์ปิดคลิปเย็ดลูกอีก49โค้ดมึงเอามาเลยนะไอ้เหี้ยเร็วๆเร็วๆเย็ดแม่โอ้ หมายเข้ามาโอ้จดหมายไม่เข้าไอ้เหี้ยเฮ้ยแกมันโคตรดีเลยเย็ดแม่ลงมาเล่นกันเยอะนะครับเพื่อนๆเลิกสัตว์แดกจนจะเป็นเบาหวานตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอสเนี่ยโอ้กูไม่แดกละเอสไอ้สัตว์แดกเป๊ปซี่โค้กดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่งไม่ให้กูโถยไปเจอนะทุกคนนะคลิปนี้ไอ้เหี้ยแค่นี้แหละเจอกันเจอกันบ๊ายบายสัตว์288กล่อง ทุย